รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับได้เปิดกิจกรรมรณรงค์ปลอดภัยทางถนนที่อำเภอพานทอง นายนิติวิวัฒน์วานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนอำเภอพานทองที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลพานทองหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีโดยมีนายปรัตวีวิจบนายอำเภอพานทองครับพร้อมด้วยนายบุญยังไพวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพานทองผู้กำกับตำรวจภูธรอำเภอพานทองหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนมาก สำหรับอำเภอพานทองครับเป็นชุมชนเมืองก็มีนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครซึ่งเป็นนิคมที่มีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็มีการขยายการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว การแออัดของเมืองรวมถึงการจราจรที่หนาแน่นครับทำให้เกิดอุบัติเหตุสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินอยู่บ่อยครั้ง การจัดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนครั้งนี้ครับก็เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นจิตสำนึกให้กับประชาชนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยโดยการสวมหมวกนิรภัยและระมัดระวังในการใช้ถนนการขับขี่ปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางข้ามบริเวณทางม้าลายบริเวณสถานที่ราชการโรงเรียนหรือจุดที่มีการจราจรแออัดนะครับก็เป็นการลดอุบัติเหตุทางถนนซึ่งก็เป็นไปตามที่คณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ภายในงานครับมีการมอบหมวกนิรภัย ให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาและที่เห็นอยู่เป็นการทาสีตีเส้นจราจรทางข้ามครับการตั้งจุดตรวจบังคับใช้กฎหมายจราจรโดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในชุมชนครับมาร่วมกันอย่างเต็มที่ครับงานนี้